สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาผู้ชมมาเที่ยววัดสวย นะท่านผู้ชมวัดสวยวัดหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาคร หรืออำเภอกระทุ่มแบนนะครับ วัดสวยที่สมุทรสาครก็คงจะมีวัดเดียวนะ วัดท่าไม้บอกเลยนะอย่าเพิ่งสงสัยว่าไม่เคยเห็นหลวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง จริงๆต้องอยู่คำชะโนดใช่ไหมเนี่ยนะหลวงพี่อุเทนนะหรือท่านเจ้าคุณอุเทนเนี่ยท่านเอามาปั้นไว้ที่นี่เอามาสร้างไว้ที่นี่ ให้คนสักการะบูชาท่านผู้ชมนะ นี่พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชท่านผู้ชมนะ สวยงามบางคนสงสัยว่าพ่อปู่เนี่ย ทำไมสีนี้ ใช่ไหมออกสีน้ำเงินใช่ไหมจะบอกต้องเป็นสีเขียวต้องเป็นสีแดงเป็นสีเป็นได้ทุกสีท่านเป็นกายนิมิตนะท่านกายนิมิตกายนิมิตจะเป็นเลขอะไรก็ได้ถ้านิมิตอยากจะเป็นสีอะไร ไปไหนก็ได้ดังใจคิดนะท่านผู้ชมอย่าไปคิดมากนะบอกเอ้ยต้องสีนั้นต้องสีนี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องสีแต่ว่าท่านเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนหลายคนหลายท่านนับถือนับถือแล้วรวยท่านผู้ชมนะครับที่นี่เหมือนกันใครที่ไปคำชะโนดไม่ไหวมันไกลเรื่องค่าน้ำมันค่าอะไรก็ตามผู้ชมมาที่นี่ครับอยู่ในเขตกระทุ่มแบนอยู่ที่เขตมหาชัยสมุทรสงครามเขตกรุงเทพมาที่วัดท่าไม้ มาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ นาคราชนะท่านทำจำลองไว้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ท่านบวงสรวงแล้วนะขอบอกให้วันบวงสรวงผมมาอยู่นะครับแล้วด้านโน้นท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้านนี้ไม่ได้มีแค่พ่อปู่องค์เดียวนะครับยังมีพ่อปู่ในด้านนี้ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพามาชมด้านนี้